สวัสดีครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงวเกลนนะครับวันนี้ผมอยากจะมาคุยพวกท่านเกี่ยวกับเรื่องระบบอบรมของผมนะฮะเรามีอบรมความรู้ให้กับสมาชิกทุกท่านเลยขณะที่ผมนั่งบรรยายอยู่เนี่ยนั่งพูดอยู่ท่านเนี่ยน,นี่ห้องประชุมของผมจุได้ประมาณ80คนผมมีห้องอย่างนี้ปัจจุบันนี้อยู่36ห้องอเพราะงั้นผมมีสาขาอยู่36สาขาบางพื้นที่ก็สามวณนอะไร30คน60คน เชียงใหม่ก็เป็นสาขาใหญ่ของผม,ผมก็นั่งได้หกเจ็ดสิบคนเหมือนกันคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกส,ส,สีกุ้งขั้นแรกต้องอบรมความรู้พื้นฐานซึ่งเราเรียกว่า first step first step ก็คือให้ความรู้ก,กับท่านคือก็คือหนึ่งเรื่องประกันรถยนต์พรบรนะเพราะท่านต้องต้องรู้เยว่าพราบรบีเท่าไหร่ไม่งั้นท่านจะคุยลูกค้าได้ไงแล้วเกิดชนคนละตายเท่าไหร่บาดเจ็บรักษาเท่าไหร่นี่คือความรู้ที่ต้องรู้พื้นฐานล่ะประเภทหนึ่งสองสามประเภทหนึ่งคุ้มครองอะไร สองุ้องอะไรสามพรบสองบวกสามบวกนั่นคือสิ่งที่ต้องทั้งรงรูล้ล่ะเกิดมีเรื่องลูกค้าเค็มยังไงบริษัทมันไปรับผิดชอบเท่าไหร่ระบบของเรานะเฟิร์เซ็ให้คุณเรียนรู้พื้นฐานทั้งหมดซึ่งนอกจากผมบรรยายแล้วผมก็จะมีบรรยายอยู่ในคลิปวิดีโอด้วยให้คุณทดลองดูขั้นตอนต่อไปก็คือ n e x t step นั่นคืออีกขั้นหนึ่งที่คุณจะเรียนรู้ไม่วยาจะเป็น PA n มอเต t ร r นะเราพร้อมหมดทุกอย่างที่จะให้ความรู้กับสมาชิกเราที่เข้ามา ต่อไปคือระบบออนไลน์เทคโนโลยียนี้ทันสมัยเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนไหนของโลกคุณก็ขายประกันภัยรถยนต์ได้ประกันวินาัยก็ได้นะนัะ้นเ,เทคโนโลยีเราให้คุณเรียนรู้เพื่อจะรู้ด้วยว่าคุณจะสื่อสารยังไงในโลกกว้างออกมาคุณอาจจะแจกเบอร์จัวเดี๋ยวนี้เขาใช้ Google ใช้ Facebook ใช้ไลนะ์เพื่อนคุณอยู่ในส่วนไหนของโลกนะซื้อประกันภัได้หมดเลย first step เน็ตเซฟเราออนไลน์เรามีระบติวสอบให้คุณเรามีคู่มือในการติวสอบหลายๆชุดให้คุณก่อนที่จะไปสอบนะมาติวกัเรานะข้อสอบจะออกตรงไหน,นเรามาวิเคราะหกันเรามาเรียนรู้กันสักวันหนึ่งวันที่คุณจะไปสอบในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะข้อสอบน่าจะออกอะไรบ้างคุณต้องเข้าใจกับมันแล้วก็พาคุณไปสอบที่คอพอจังหวัดไหนก็ไ,ได้นะซึ่งบางทีคอพอ,อาจจะ ไม่สามารถเปิดได้ก็าอาจจะเปิดดอกลอกในตามสถานที่ต่างๆซึ่งเราจะไปขอให้เขาเปิดให้ระบบประกันภัยเราสามารถที่จะให้ความรู้ก่าท่านได้เลยแม้กระทั่งต่อาอยุท่านสอบผ่านแล้วหนึ่งปีผ่านไปท่านจะต่ออายุท่านต้องอบรมสิบชั่วโมงแรกแล้วก็มีสามาถานที่อบรมให้ให้ท่านเพื่อต่อบัตรนะต่อบัตรต่อครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแล้วก็ต่อครั้งที่สี่ก็คือห้าปีต่อครั้งหนึ่ง นั่นคือความรู้ที่เราให้กับประชาชนเรามีศักยภาพพอละเราเหมือนกับโรงเรียนเล็กๆที่สอนให้กับประชาชนรู้รืยว่าสิทธิในการเรียกร้องประกันภัยถ้าเกิดไม่เหตุจะเรียกร้องไงเบี้ยที่คุณจ่ายเนี่ยมันสมตุสมผลไหมมีสโลแกนพูดมาตั้ง30กว่าปีลวที่ผมจะเข้ามาในใน,ในวงการนี้ให้นึกถึงผมประโยชน์ประชาชนหนึ่งเบี้ยต้องถูกนะคุ้มก็ต้องดีบริการต้องเยี่ยมงั้นได้ค่าคอมน้อยๆไม่เป็นไรอย่ามองค่าคอมเป็นหลัก มองถึงผลประโยชน์ลูกค้าเขาได้รรบกันคุ้มครองเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อประกันไปไม่อยากเกิดเหตุเลยแต่ถ้าเกิดเหตุเขาต้องไม่เดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุดคนทั่วๆไปจะเก็บเงินสักสักสองแสนสามแสนเพื่อมาประกันตัวผู้ขับขี่ยากมากชนคนบาดเจ็บสาหัสตำรวจต้องจับข้อเข้าคู้ก่อนแล้วจะเตรียมเงินสักแสนหรือ 200, สองแสนมาประกันตัวตัวเองอ่ะยากมากผมเชื่อว่ายากมากเพราะนั้นถ้ามีประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสาม มีเงื่อนไขเรียกว่าเบลบอลหรือประกันตัวกี่บริษัทก็มีวงเงินประกันตัวให้กับลูกค้าแต่ก็ยังมีจุดเสียโดยเฉพาะปีใหม่สงการนะประชาชนขับรถชนคนตายในช่วงสงการหรือปีใหม่บริษัทมีพันธบัตรอาจจะไม่สามารถใช้ในเดี๋ยวนั้นสมมติว่าเกิดคุณชนคนตายในวันสงการนะบริษัทก็จะส่งเจ้าหน้าที่พร้อมนำ,นำพันธบัตรไปประกันตัวคุณพนักงานสอบสวนเหมือนตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ประกันตัวก็ได้ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าไอ้พันธบัตรใบนี้เนี่ยของจริงหรือเปล่าแล้วประกันตัวผู้ขับขี่คนไหนล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปทําเรื่องที่ธนาคารธนาคารหยุดก็ไม่สามารถประกันได้เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าอาจจะติดคุกสี่ห้าวันเรามีการบริการพิเศษซึ่งเราก็ทำมาตั้งสา่สิบกว่าปีละเรามีเงินสดออกมาประกันตัวท่านออกมาก่อนเลยขอพันธุ์การสอบสขาบอกว่าประกันยอดวงเท่าไหร่หนึ่งแสนสองแสนเราประกันตัวออกมาเรื่องเงินสดเราซึ่งก็ไม่ด้ไปใช้พันธบัตรไม่ต้องไปรับรองอะไรนะประกันออกมาเลย แล้วถึงเวลาอีกสักเวัน10วันบริษัทประกันภัยก็ไปเปลี่ยนหลักทรัพย์เราคืนมาเนื่องการบริการที่เราคิดว่าเราไม่อยากให้ประชาชนที่ซื้อประกันภัยผ่านสีคุงต้องมาติดคุกข้ามวันข้ามคืนแต่ท่านอต้องไปหลบนี้นะไปจะชนแล้วท่านหนีพอชนแล้วหนีปุ๊บเนี่ยตำรวจจับได้เนี่ยเขามีสิทธิ์ไม่ประกันตัวนะซึ่งผมมีเงินเท่าไหร่ก็ประกันตัวไม่ได้นี่คือข้อวิเศษสุดที่สีคุงม้อยก,กับตั้นนะนวันเรื่งเร่อบรม first step next step ระบบออนไลน์ f a นะติวสอบแล้วก็พนาไปสอบเพราะฉะนั้น เราบริการคุณจนทั้งลูกค้าลืมว่าเบี้ยเราแพงกว่ายังอยากจะซื้อกับเราเลยเบี้ยเราไม่แพงนะครับลูกค้าหลายคนบอกว่าถ้ามีบริการอย่างนี้แพงน้อยไม่ว่ากันเรายัางยึดยึดอยู่นะเบี้ยถูกคุ้มของดีบริการเยี่ยมจากสิงห์บวกกค,ครับขอบคุณครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ